สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะเรื่องราวที่จะนําเสนอค่ะเป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะคะที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตค่ะของผู้ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะเบาหวานตาเสื่อมซิสเนื้องอกมะเร็งรวมถึง HIV ด้วยนะคะ โอ้โหทำไมถึงหลากหลายโรคขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบแน่นอนแต่คำถามที่สงสัยก็คือว่าทำไมถึงต้องเป็นสารสกัดธรรมชาติ5ชนิดนะคะที่ช่วยในการยกระดับคุณภาพชีวิตปัญหาสุขภาพต่างๆวันนี้เรามาฟังคำตอบกับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษอุริยจิตรานะคะท่านเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation b ิ m ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีจ้า ค่ะอาจารย์คะคาถามก็คือว่าทําไมถึงอาจารย์ถึงต้องเลือกสารสกัดธรรมชาติ5ชนิดนี้ในการช่วยดูแลปัญหาสุขภาพต่างๆคะอาจารย์ครับในระยะเวลาเกือบสิบปีที่ผ่านมาเราพูดถึงงานวิจัยของเราในการช่วยชีวิตคนช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนมีความทุกข์จากการเป็นโรคภายไข้เจ็บเราก็ช่วยเข้ามางานทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากการที่เราเริ่มทำงานวิจัยมุงคุณเมื่อเกือบ40ปีที่แล้ว ขนาที่ผมอยู่ที่มาวายสงขลานครินคณะนักวิจัยของเราก็พบว่ามังคุดที่เราสกัดมาสารจากมังคุดเนี่ยที่เราสกัดมาจากกองขยะที่อยู่ข้างถนนเนี่ยมันมีคุณสมบัติด,ดีมากเลยสามารถที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยคุณภาพด้วยประสิทธิภาพสูงมากสามารถที่จะต้านการอักเสบได้ดีเป็นสามเท่าของแอสพริน mm. ใช่ไหแล้วก็สามารถมีประสิทธิภาพในการเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ และที่สุดท้ายก็คือสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ในห้องปฏิบัติการขั้นต่อไปก็คือว่าแล้วเราจะเอาประสิทธิภาพของสิ่งที่เราค้นพบเนี่ยมาทาได้ทาเป็นให้เกิดประโยชน์ต่อคนได้ยังไงก็แน่นอนก็ต้องเอาไปใช้กับคนให้เขากินนะครับทีนี้ในการทําให้ให้คนกินเนี่ยสิ่งที่เราต้องคานึงถึงว่ามันมีประสิทธิภาพจริงแต่กินแล้วระยะยาวนานจะมีะมันมีผลข้างเคียงหรือไม่ มีการสะสมหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรากินกันอยู่หลายชั่วคนก็ามแต่ถ้ามีการแปรรูปทําให้มันเข้มข้นขึ้นมาแล้วมีการใช้ระยะยาวยาต่อเนื่องอาจจะมีการสะสมแล้วก็เกิดเป็นอันตรายได้นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็บอกจากนั้นเลยครับเนเมื่อเรารู้ว่ามันมีโอกาสที่จะมีอันตรายจากการระยะยาวซึ่งในงานวิจัยของเราม,มันก็บอกกันะฮะถ้าหากใช้ยานานต่อเนื่องมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นจากนั้นเลย เราต้องลดขนาดการใช้ลงมาในเวลาที่ใช้ยาวนานต่อเนื่องแล้วขณะเดียวกันที่ลดขนาดการใช้เนี่ยต้องให้มันประสิทธิภาพมากขึ้นอีกอทําอย่างไรวิธีการก็คือมันมีสารของการเสริมบริจุคือสารสองตัวเนี่ยถ้ามาผสมกันเราอาจจะได้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นเป็นทวีคูณนะเพราะฉะนั้นไอสารที่เราได้จากมงคุดที่เรามีประสิทธิภาพงสูงเนี่ยถ้าหากเราต้องการที่จะใช้ให้มันน้อยลง เราก็ต้องเอาสารอีกตัวหนึ่งนะฮะที่มันทําหน้าที่กล้คล้ายกันมาเสริมประสิทธิภาพกับมันลดขนาดการใช้ของสารตัวเดียเราต้องการแต่เอาตัวอื่นมาเสริมปุ๊บประสิทธิภาพมันเพิ่มไนหลายเท่าลักษณะอย<ม>่างนี้ก็การเสริมธิ์นะ,นะครับเพราะนั้นเราก็เลยเอาสารที่เราสกัดจากงาดําจากถั่วลองจากกรหล่งจากบมบกซึ่งเรารู้ว่ามันมีคุณสมบัติในการดูแลสุขภาพในรักษาคล้ายๆ้ายกันก็เข้ามาเสริมธิ์กับสารที่เราสกัดได้จากมังคุดคือเทียมวันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากเราใช้แต่สารสกัดที่อยู่ในพืชแล้วให้มันออกไปออกฤทธิ์โดยตรงกับกร่างกายโดยการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเราก็ยังคงต้องใช้เยอะอยู่ดีแหละเพราะโรคบางโรคมันต้องอยู่อยู่กับเรานานแล้วต้องใช้ยะยาวนานมันก็จะมีโอกาสสะสมอยู่ดีแหละเมื่มอคิดตรงถึงตรงนี้แล้วสารธรรมชาติเสร,ริมฤทธิ์แล้วก็ยังมีโอกาสสะสมแล้วเราจะทํำยังไงดีเราก็เกิดความรู้สึกว่าในร่างกายของเราเนี่ย มันมีเม็ดเลือดขาวอยู่20,000ล้านเม็ดถึง55,000ล้านเม็ดแล้วเราก็รู้อยู่ว่า20,000-55,000ล้านเม็ดเนี่ยของเม็ดเลือดขาวเนี่ยทำหน้าที่สร้างภูมิภ้มกันที่กับร่างกายของเราแล้วศาสตร์ของภูมิภ้มกันก็บอกว่าถ้าเรามีภูมิกันที่สมดุลในร่างกายแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยมาดูซิว่ามันไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวอย่างไรนะแล้วให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยไปปรับ ภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลในคนที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลอย่างเช่นกรณีที่มีมีคนเป็นเบาหวานเนื่องจากมีการหลั่งสารจากเม่เลือดขาวเยอะเกินไปทาให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองสูตรไหนของเราที่ไปกระตุ้นเม่เลือดขาวทําให้มีการสารั่งหลั่งสารที่มีมากเกินไปในผู้ป่วยเบาหวานให้มันลดลงมานะครับจากกองทัพที่ใหญ่ของเมเลือดขาวที่มี20,000ล้าน50,000 0นเม็ดถ้าเราคุยกับเขาได้ ประสิทธิภาพจะสูงมากเลยเราใช้สารผสมเพียงนิดเดียวแต่กระตุ้นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะเพราะนั้กองทัพทยิ่งใหญ่นั้นก็ทําหน้าที่คือเราจะไปรบกับโรคคือให้ร่างกายเนี่ยไปปรับภูมิคุ้มกันของตัวเองใช่ไหมอาจารย์โ<ๆ>ดวยวิธีธรรมชาติใช่เพราะว่าโด,ดยใช้ไม่ไดขาวล่างกางของเราเนี่ยสองหมื่นะ 20, ล้านนะห้าหมื่นห้าพันล้านเม็ดนะเยอะมากเลยะนะคือพูดง่ายเรากําลังรบกับโรคเรียยุทธศาสตร์สูรู อ,อ่านะือไม่ไปไปสู้เองไปให้ไม่เลืขาวในตัวเนี่ยไป,ทำ,ไปทำเองอแล้วเราด้วยด้วยเหตที่ว่าเราใช้สารธรรมชาติที่กินกันมาหลายชั่วคนผสมกันแล้วก็ไปทํางานกับไมร่รล้ขาวซึ่งก็อยู่ในเซลล์ขอในร่างกายของเราเพราะ,ะจะปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงแน่นอนไม่มีโอกาสสะสมแต่ประสิทธิภาพมันจะเหลือ,อได้เลยค่ะ,ะคอาจารย์คะแต่อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมฟังอยู่ถ้าอย่างนั้นก็ รีบวิ่งไปซื้อมังคุดเลยฝรั่งงาดำถั่วเหลืองทานได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์มันก็ทานได้เลยอะแต่ว่าแต่ละพืชเนี่ยมันก็จะมีปัญหาของมันนะถ้ากินเยอะไปมันก็จะมีปัญหาแต่วิธีการที่เราทาเมื่อกี้เราบอกว่าวิธีการเสริมธิ์เสริมประสิทธิภาพการเสริมประสิทธิภาพมันวิธีการที่หนึ่งบวกหนึ่งไม่ให้เป็นสองได้หให้มันเป็นสี่ซะเราเสริมยังไงให้สี่บวกสี่ไม่ให้เป็นแปด ให้มันเป็นสิบห้าเซลคือมันเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมอาจารย์ใช่ครับไอ้ตรงนี้แหละคือคือสูตรลับของเรานะครับทีนี้คําถามต่อไปก็คือว่าก็มะคุนด,ดาถั่วเหลืองฝรัง่งบัวบ,บกที่เรากินเข้ามาเนี่ยมันต่างก็เป็นสิ่งที่เรากินมาหลายชั่วคนแล้วทะไมมีปัญหาหรือมีอันตรายเลยก็อยากจะบอกว่าถ้าเรากินธรรมดาาเป็นอาหารไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาแต่เมื่อไรก็ตามที่เรามีการไปทําให้มันเป็นแคปซูลให้มันเป็นสารสกัดให้มันมีความเข้มข้นสูง แล้วกินต่อเนื่องเมื่อนั้นแหละจะมีก็มังคุดดําถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกที่เรากินเนื้อมาเนี่ยมันต่างก็เป็นสิ่งที่เรากินมาหลายชั่วคนแล้วําไม่มีปัญหาหรือมีอันตรายเลยค่ะก็อยากจะบอกว่าถ้าเรากินธรรมดาธรรมดาเป็นอาหารไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการไปทําให้มันเป็นแคปซูลให้มันเป็นสารสกัดให้มันมีความเข้มข้นสูงแล้วกินต่อเนื่องเมื่อนั้นแหละจะมีปัญหาอย่างเช่นเรื่องมังคุดซึ่งผมทํางานวิจัยมาเกือบ40ปีแล้ว เรารู้ว่าคนกินมาเยอะแล้วแต่เราก็รู้ต่อภายจากการศึกษาของเราในห้องปฏิบัติการกับศาสตราดลองนี่นะเราก็รู้ว่าถ้าหากกินไปต่อเนื่องมันจะมีโอกาสนะจะมีโอกาสไปกระทบกับการสั่งงานของระบบประสาทได้ทั่วเหลืองอ่าั่วเหลืองเราก็กินกันมเยอะแยะแต่หลายๆคนก็บอกว่าบางคนผัวป้ถั่วเหลืองมันเป็นสารแคลเซยฮอร์โมอนนะกินไปอาจจะมีทําให้เกิดมะเร็งไดนะ้ก็คุยกันไปก็ถกเถียงกันมา2030ปีแล้วสรุปแล้วก็คือว่า มันไม่ได้ทําให้เป็นมะเร็งหรอกนะครับถ้ากินในขณะที่เหมาะสมแต่เมื่อไรก็ตามที่มันมีการทาให้มันเป็นแคปซูลแล้วใครใช้ต่อเนื่องระยะยาวในความเข้มข้นสูงขึ้นเขาก็บอกว่าหากใช้ระยะยาวมันก็ไม่แน่เหมือนกันมโอกมสที่จะเป็นได้ก็มีโอกาสคือใช้เยอะเกินค่นนะครับัวบกเราก็กินเป็นผักจิ้มน้ําพริกกินเยอะแยะใช่ไหมกินเป็นน้ำาบบกก็มีใช่ไหมลดความแก้ทาในอะไรก็ว่าไปแต่เมื่อไรก็ตามที่เราออกมาเป็น แคปสูงมีความเข้มข้นสูงใช้ระยะยาวข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่ามันอาจจะทำให้เกิดโรคผิวหนังได้อ,อาการคันในผิวหนังได้เห็นไหมแสดงว่าทุกตัวเนี่ยท,ที่อาจารย์เอามาใช้เป็นงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยถ้าทานไปในระยะยาวโดยที่ไม่ได้ถูกการทําในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีผลที่จะไม่เกิดผลข้างเคียงในอนาคตได้ซึ่งหลายหลายคนไม่รู้นักวิทยาศาสตร์บางคนก็มองข้ามโดยเฉพาะอย่ายิ่งตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึง เรื่องของงานดา oh. เรากินงานดากันเยอะแยะใช่ไหมแต่เราไม่เคยกินงานดำงานดาเป็นอุตสาหกรรมนะหลายประเทศบอกว่าเป็นพืชที่ทําให้เกิดการแพ้รุนแรง oh. อย่างเช่นที่แคนาดาที่อังกฤษ,ท,กฤษที่อเมริกาบอกเลยว่างานดาเป็นพัญยพืชที่ต้องระบัดระวังเพราะทาให้เกิดการแพร่มากเดิมทีเราไม่เคยรู้เพราะเราไม่เคยมีการสนับสนุนที่กินมากมายแต่เนื่องจากอุตสาหกรรมปิบันเสริมอาหารมันเกิดขึ้นเขาก็เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในชีวิตคนเอามาใช้ให้กินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนื่องจากจมีคุณสมบัติพิเศษในงาดําของเขาเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วเอาละครับปัญหาเยอะมากเลยเขาก็พบว่ามีอาการตั้งแต่เบาบางมีการแพ้จนกระทั่งรุนแรงถึงกระดัเป็นมะเร็งนะครับซึ่งตรงนี้ก็เกิดขึ้นในระยะไม่กี่ปีที่ผ่านมาะในวงการวิทยาศาสตร์เองก็ค้คนพบสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งเกิดเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์ในใน ไปเคาะดูได้คว่าพิษภัยของการกินดำโทษของการทานนานงาดำเป็นตั้งแต่ภูมิแพ้หายใจไม่ออกอหายใจหายใจผิดปกติเหนื่อยออออโรคท้องผูกบางทีก็ท้องเดินแล้วก็หลายหลายคนก็บอกว่ากินแล้วมันจะมีประโยชน์ทําให้ผมดําแต่พอกินเข้าไปนานๆแล้วผมมันจะไม่ดำนะผมมันจะร่วงแล้วหัวล้านอ,อ,อย่างเนี้ย แล้วที่<า>ซีเรียสที่สุด<า>สิ่งที่เราไม่เคยคิดทําให้เกิดมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ผมเลยจะบอกว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยไม่ใช่เป็นการโจมตีว่างานทำไม่ดีจะเป็นการที่อยากจะให้ประโยชน์ต่อผู้ฟังว่าถ้าจะใช้อะไรก็แล้วแต่ขอให้พิจารณาว่าเขาจะมีการศึกษาถึงพิษและความปลอดภัยมันในระยะยาวมไม่ใช่สักแต่ว่าต้องการที่จะทําออกมาให้เป็นอุตสาหกรรมที่ทําให้รายได้ โดยที่มีคนไม่จะ้คานึงถึงเลยเระยะยาวใช้แล้วต่อเนื่องเป็นอย่างไรปัจจุบันเนี้โทษได้ใช้เห็นแล้วค,คผมต้องบอกว่าอย่างนี้นครับผมใช้ภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ยสร้างอาสอขภาพไม่คนมีการเข้ามาหาผมเนี่ยหลายหลายคนทีเดียวแล้วคุยกับผมอย่างเงี้ยหายใจไม่สะ,ะดวกหายใจไม่ออกอหเหนื่อยคผมได้ถามว่าระหว่างนี้กินอะยอย่างทำค่ะ เยอะมากเลยนะครับถ้าท่านผู้ใดก็ตามที่มีอาการอย่างนี้นะหยุดนะครับแต่ทั้งโหกทุกคนบอกว่าถ้ากินเล็กกินน้อยไม่เป็นปัญหานะแต่เมื่อไรที่กินเป็นอุตสาหกรรมอย่างนี้นะโอกาสเกิดคือทานก่อเนื่องทุกวันทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็มีอยู่รายหนึ่งคนที่กินเพื่อให้ผิวผมดำอันนี้คืองานดาล้วนๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์ไม่เป็นการอยู่ในแคปซูลเป็นแคปซูลอ๋อค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า รายเนี้ยเขาเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่ไปหาหมอหมอบอกว่ามีก้อนเนื้ออยู่ที่ลำไส้ใหญ่แล้วก็เป็นเนื้อร้ายถ่ายเป็นเลือดหมอก็บอกว่ามันจะต้องจัดการให้ให้หายได้<ะ>ให้หายก็คือว่าต้องผ่าตัดออกแล้วก็ทําเคมีแล้วก็ฉายแสงก็มาหาผมพอเข้าไปเห็นก,ก็ตกใจว่าโอ๊มันถึงขนาดนี้เลยนะแล้วไ้ถามว่าอาจารย์แล้วหนูจะทําอย่างไรออผมบอกว่าคุณก็ต้องหยุดสิ ก็คุณกินมาอย่างยากมันก็ต้องหยุดคือเป็นความเข้าใจผิดใช่ไหมคะอาจารย์ให้เขาไปดูในเว็บไซต์บอกโอ้นี่ไงออ้รเรลงรำไส้ใหญ่ก็ตกใจเลยนะอบอกนี่เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่แล้ว๋ยวเขากินแบบไม่รู้ไงนะมันก็เป็นหน้าที่ของผมแล้วละ่ะเพราะหลายหลคนที่ใช้แล้วเขายังไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอย่างนี้ถ้าผมไม่พูดในวันนี้ผมเป็นบาปนะเป็นบาปนะ ถ้าใช้แล้วคนเป็นมะเร็งเงยอะๆเป็นบาปไหมเพราะว่าอาจจะมีคนที่กําลังทานอยู่อาจจะเข้าใจผิดใช่ด้วยนะะรายนี้ผมก็จะบอกคุณจุดใช้แล้วก็ผมก็เอาผลิตผ์ของเราให้ใช้นะครับค่ะไม่กี่สัปดาห์เนี่ยเขาบอกว่าโอเคเขาอาการของผูกถ่ายไปเลือดเนี่ยหายไปแล้วนะแล้วก็ก้อนเนื้อรู้สึกจะเล็กลงนะแล้วก็ทุกอย่างรู้สึกจะสบายเขาก็ไปหาหมอระยะต่อมาก็หมอก็บอกว่าเออทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลยนะไอ้ก้อนเนื้อก้อนนั้นมันก็เล็กลงเอ๊อยากขนาดเลยนะ ในเมื่อไม่มเล็กก็ยังไงก็อย in ่าทิ้งไว้ในการผ่าออกก็ผ่าออกก็ผ่าผ่าก็ออกทีนี้พอไปผ่าออกปั๊บหมอก็บอกว่ามันต้องตามด้วยเคมีเคมีบําบัดเขาก็ตกใจเขากลัวใช่ไหมก็มาหาผมบอกขอใช้เพิ่มได้ไหมเพราว่าคุณไม่ต้องหรอกแต่คุณอยากใช้ก็ใช้ว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะของเราขนาดที่คุณอยากใช้ใช้มันปลอดภัยเขาก็ใช้ต่อไปนะครับพอถึงเวลาที่เขาต้องกลับไปหาหมอเพื่อจะทําเคมีบำบัดหมอบอกว่าเอ๊ะ คุณเป็นคนที่โชคดีมากทีน่ไม่กี่คนเลยนะคุณไม่ต้องทําเคมีบําบัดขอแสดงความยินดีด้วยคุณหายปกติแล้วอ้าวกลายเป็นว่าก้อนเนื้อนั้นคือหายไปเลยหายไปเลยเราคํานึงถึงความรับผิดชอบของเราได้ว,ว่าระยะยาวมาันจะไม่ต้องไม่มีปัญหาเราจึงสามารถที่จะคนใ,ใช้ได้อย่างปลอดภัยไ,ไร้ผลเคีมงเกี่ยแล้วก็มีความภาคภูมิใจให้ยกให้เป็นให้เป็นสมบัติของคนไทยได้อย่างเต็มภาคภูมิมนะครับวันตรงนี้ผมก็ อยากแกเรียนท่านผู้ชมนะครับถ้าได้มีการเข้ามาชักชวนให้ท่านใช้ปิดฟันใดขอให้โปรดพิจารณาให้ดีนะครับว่าได้มีการทดสอบผลข้างเคียงระยะยาวระยะสั้นจํานวนมากปริมาณมากปริมาณน,น,น้อยหรือไม่ไม่ใช่บอกว่าเอามาจากอาหารแล้วมาัานจะปลอดภัยไปหมดมนะครับก็สิ่งที่ผมพูดเกี่ยวกับกาดทำลองไปดูเว็บไซต์ได,<ภ>เด้เดี๋ยวเราจะขึ้นเว็บไซต์ให้ดูนะครับ<ภ>ดูตรงนั้นนะครับ โอเคแล้วนี่คือสิ่งที่สาเหตุที่ว่าทําไมเราถึงต้องใช้สารสกัดถึงหชนิดหนึ่งลดขนาดการใช้อสองให้มันเสริมฤทธิ์กันถึงแม้ลดขนาดการใช้แล้วก็ยังมีโอกาสสะสมอีกแต่เสริมฤทธิ์กันเราก็ใช้ให้น้อยลงแต่ประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็ยิ่งใช้น้อยลงไปอีกถูกไหมครเพราะน,นั้นประสิทธิภาพมันมากขึ้นผลผลข้างเคียงมันก็น้อยลงอีกแล้วเรายังบอกว่าไม่เอาถึงอย่างนั้นก็ดีเราอยากจะใช้กองทัพในร่างกาย ที่มีพลังมากกว่าเราไอสารที่เราจะใช้เนี่ยหลายหลายพันหลายห enfin มื่นเท่าก็คือเมล็ดข่าวจำนวน20 0 0 0นล้านห้าหมื่นห้าพันเมตรให้ทําหน้าที่ตรงนั้นแล้วทําหน้าที่แบบไรแบบธรรมชาตินี่แหละเพราะเมล็ดขาวธรรมชาติสร้างมาให้ปรับภูมิกันในร่างกายของเราให้สมดุลเท่านั้นเองคแล้วนักภูมิกันก็จดียบอกว่าเมื่อคุณมีภูมิกันร่างกายสมดุลแล้วคุณจะไม่เป็นอะไรเลยข้อเข่านักภูมิกันวิทยาบอกว่ามันเกิดขึ้นจากสาร ที่ทาให้เกิดอักเสบสามตัวมากเกินไปคือ tnf alpha อินเทอร์คินหและอินเทอร์คินสิบเจ็ดทให้เกิดอาการอักเสบของข้อสองข้อซึ่งมันเริ่มบดกันเราต้องลดสารสามตัวที่ลงมานะครับการเสื่อมซึ่งเป็นปัญหาต่อสุขภาพคล้ายค,คล้ายคล้ายกันกับเรื่องของข้อเข่าก็คือตานะหลายคนเมื่อใช้สายตามากเกินไปมันเกิดภาวะเสื่อมในภาวะเสื่อมนั้นอนะเม่เลือดขาวจะหลั่งสารที่ ไมให้เกิดความเสื่อมมากขึ้นมันจะหลังเยอะเกินไปพอเยอะเกินไปปุ๊บเราเริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นจากที่เม็ดเลือดขาวหลังสารที่ทําให้เกิดความเสื่อมเยอะเกินไปเกิดภาวะภูมิไม่สมดุลสิ่งที่เราจะต้องทําก็คือทําให้มีภูมิสมดุลซะไอสารที่เม็ดเลือดขาวหลังเยอะเกินไปต้องทำให้หลังน้อยลงอาการของเบาหวานครับ,รบพอพูดถึงเบาหวานปุ๊บหลายหลายคนก็รู้จักแล้ว เบาหวานเนื่องจากน้ําตาลในเลือดมันมีมันมีสูงนะครับแต่ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเราจะทราบว่าเบาหวานเนี่ยเป็นอาการของการแพ้ภูมิคือเองเกิดขึ้นเนื่องจากเม็ดเลือดขาวหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไปหลั่งเยอะเกินไปแล้วก็ทําให้เกิดอาการเบาหวานจากการใช้แคปซูลสี่แคปซูลต่อวันใช้เช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวมาในวันที่15 แล้วเอาไม้เลืยขาวเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งซึ่งเป็นยาหลอกนะครับ<ะ>ยาควบคุมเนี่ยเราก็พบว่าทั้งสามสารนี่มันก็ลดลงมาชัดเจนในวันที่15 แมวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะรวมถึงความเข้าใจผิดของหลายๆท่านด้วยนะคะกับการรับประทานงาดำนะคะอย่างต่อเนื่องชนิดเดียวนะคะซึ่งก็มีผลข้างเคียงเนี่ยทำให้เกิดถึงขั้นเป็นมะเร็งลําไส้ได้เลยนะคะอย่างที่อาจารย์บอกต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตรานะคะหัวหน้านักวิจัยโอเปอเรชั่นบินะคะที่ให้เกียรติมาบอกเล่าข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ